ที่การค้นพบที่เปรูค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนักโบราณคดีประกาศการค้นพบเมืองโบราณเปนิโกอย่างเป็นทางการแล้วนะคะหลังจากใช้เวลายาวนานถึง แปด ปีในการขุดในการค้นพบแล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนข้อเท็จจริงสำหรับสมมติฐานที่ว่าอารยธรรมคาราวเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาค่ะ นักโบราณคดีประกาศการค้นพบเมืองโบราณแห่งใหม่นี้ที่ชื่อเปนิโกนะคะเรียกว่าเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะที่นี่ตั้งอยู่ในจังหวัดบารันกาทางตอนเหนือของกรุงลิมาเมืองหลวงของเปรูห่างไป สองร้อย กิโลเมตรเมืองโบราณเปนิโกนี้อายุ สามพันห้าร้อย ปีโดยประมาณเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่เชื่อมต่อมหาสมุทรแปซิฟิกกับชุมชนที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินทั้งเทือกเขาแอนดีสและที่ราบลุ่มแม่น้ำแอเมซอนและอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลที่ หกร้อย เมตร การค้นพบเมืองโบราณแห่งนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนข้อสันนิษฐานที่ว่าเมืองโบราณคาราวของเปรูนั้นเป็นเมืองที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดในอเมริกาค่ะโดยนักโบราณคดีคาดการณ์ว่าเมืองเปนิโกถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับอารยธรรมตะวันออกกลางและเอเชียกำลังเจริญรุ่งเรือง การใช้โดรนบินสำรวจโดยนักโบราณคดีพบว่าเมืองแห่งนี้มีสิ่งก่อสร้างเป็นรูปวงกลมตั้งอยู่บนเนินเขาค่ะซึ่งเชื่อว่านี่คือศูนย์กลางของเมืองที่ล้อมไปด้วยอาคารที่ทำมาจากหินแล้วก็ดินเหนียวโดยใช้เวลา แปด ปีนะคะจนสามารถขุดพบอาคารและสิ่งปลูกสร้าง สิบแปด แห่งรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาแล้วก็ที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่พักอาศัยขนาดใหญ่ด้วย นอกจากนี้ยังค้นพบวัตถุที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมด้วยค่ะเครื่องปั้นดินเผาในรูปแบบของมนุษย์แล้วก็สัตว์สร้อยคอลูกปัดแล้วก็มีเปลือกหอยด้วย รุชชาดีนักโบราณคดีหัวหน้างานวิจัยเมืองโบราณเปนิโกบอกว่าเปนิโกนี้ถือเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะคะ
Nosotros tenemos que considerar pues las características también que tiene
ให้เราได้ทำความเข้าใจอารยธรรมแห่งคาราว ที่ล่มสลายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเธอ
el territorio, ¿no?
บอกว่า
Eh, ellos ah, se han ubicado en un lugar estratégico para el comercio, para el intercambio,
สถานที่ตั้งเมืองเปนิโกนี้ถือ เป็นจุดยุทธศาสตร์ สำคัญทางการค้าการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างชุมชนชายฝั่งทะเลกับชุมชนชาวเขาและชุมชนที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอน
para las sociedades de costa, sierra, selva.
เมืองเปนิโกนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองคาราวค่ะซึ่งเป็นเมืองโบราณที่เราทราบกันว่ามีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดในอเมริกามีอายุกว่า ห้าพัน ปีโดยเมืองคาราวนั้นเต็มไปด้วยโบราณสถานถึง สามสิบสอง แห่งทั้งพีระมิดขนาดใหญ่ระบบชลประทานเพื่อการเกษตรชุมชนเมืองนี่ถือว่าเป็นอารยธรรมที่ถูกพัฒนามาอย่างโดดเดี่ยวเลยนะคะถ้าไปเทียบกับอารยธรรมอียิปต์ซูเมเรียนและจีนที่ทั้งหมดเนี่ยมีการพึ่งพาและเชื่อมร้อยต่อเข้ากับอารยธรรมอื่นๆค่ะ